สวัสดีครับแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Story เรื่องราวน่าสนใจในช่องของผมครับ วันศุกร์ที่1พฤษภาคม 2563 ครับวันแรงงานแห่งชาตินะครับ 11:02 น.ครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านไปดู เรื่องราว Story เกี่ยวกับคุณหมอทวีศิลป์ ซึ่งเป็นโฆษกของศบคนะครับ มีการจัดอันดับ ข่าว เรื่องราวของโซเชียลมีเดีย ในประเทศไทยผ่าน Trend wightsight นะครับ มีประเด็นน่าสนใจก็คือคุณหมอทวีศิลป์เป็นโฆษกสคบในการประกาศโควิด-19 ใช่ไหมครับ วันนี้ มีการจัดอันดับเนี่ยมีทั้ง ข่าวขอให้ปลด คุณหมอทวีศิลป์ และ เรื่องราวที่บอกให้อยู่ต่อนะครับให้เชียร์ให้อยู่ต่อ ซึ่งหลายคนมองว่า ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปเนี่ยสอช.สมัยที่ มีการปราบปราม เสื้อแดง นะครับ พันเอกสรรเสริญใช่ไหมสรรเสริญแก้วกำเนิดครับหรือ เสไก่อูนะครับเป็นโฆษกสอช.เมื่อ10 ปีก่อนนะครับ ในขณะเดียวกันโฆษกศบคคือคุณหมอทวีศิลป์ เขาบอกว่า มีความละม้ายคล้ายกับ ท่านสรรเสริญแก้วกำเนิด วันนี้มี2เพจ เรียกว่าเป็นประชาธิปไตยบนเส้นขนานเลยครับ ทั้งออกมาบอกให้ปลด อีกฝั่งหนึ่งบอกให้เชียร์ ในฝั่งของประชาธิปไตยเนี่ยให้ปลด ในฝั่งของกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่เชียร์พลเอกประยุทธ์เนี่ย บอกให้อยู่ต่อนะครับเราไป ดูกัน อ๋อนี่หน้าจอเขา refresh ใหม่นะครับเอาละ เรามาไล่ดูกันนะครับ ข่าวมีการปรับอันดับไปนะฮะผมจะสแกนให้ดูนะครับขอบคุณ Trend wightsight นะครับ เป็นเว็บไซต์ในการจัดอันดับข่าวโซเชียลมีเดีย ของประเทศไทยนะฮะ อันดับ 3 อันดับ 4 สุกี้ชาบูเตรียมเปิด ห้ามขายเหล้าวันนี้ยังไม่ได้นะครับนี่ฮะอันดับ 6 ครับแฟนรายการ อันดับ 6อ่ะอันดับเปลี่ยนละมาดูอันดับ 7 ครับนี่ฮะอยู่ที่อันดับ 7 ก็คือ กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย เดี๋ยวผมย้ายรูปผมก่อน นี่ครับ กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยเนี่ยนี่ฮะ นี่นะครับ20 ชั่วโมงที่แล้ว สถิติน้อยกว่าต้มยำกุ้งขอให้ปลดนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินโฆษกสคบเพื่อแสดงความ รับผิดชอบในคำพูดที่ไม่เห็นคุณค่า ของชีวิต และศักดิ์ศรีของประชาชน แล้วเลื่อนลงมานิดนึงครับ เลื่อนลงมานิดนึงก็เป็นเชียร์นะครับเชียร์ลุงนะ อันดับ19นี่ครับอันดับ19สนับสนุนหมอทวีศิลป์ เป็นโฆษกต่อแล้วก็มี #save ทวีศิลป์ครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูอันแรกกันก่อนนะครับอันแรกที่ บอกให้ปลดนะครับมาดูในฝั่งของให้ปลดก่อน ฝั่งให้ปลดนะครับอ่ะดูไปพร้อมๆกัน ฝั่งให้ปลดคุณหมอทวีศิลป์ แป๊บหนึ่งนะครับ เป็น Facebook ของ Democracy Restoration กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย มาแล้วครับ ก็ นี่เลยครับอย่างที่ก็เขา ก็เอาภาพนะครับ เอาภาพจากข่าวสดมาสถิติน้อยกว่าต้มยำกุ้ง นี่ฮะ ขอให้ปลดนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินโฆษกสคบเพื่อแสดงความรับผิดชอบ ในการกระทำที่ไม่เห็นค่าของชีวิต และศักดิ์ศรีของประชาชน นะครับ นี่ฮะอ่ะลองมา ดูเนื้อ ข่าวกันสักนิดนึงนะครับในความ ที่เขาโพสต์ใน กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยครับ ก็นี่ครับ ดูนะครับ ขอให้ปลดนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน โฆษกศบค เพื่อแสดงความรับผิดชอบในคำพูดและการกระทำที่ไม่เห็น ค่าของชีวิตและศักดิ์ศรีของประชาชน จากการออกมาแถลงสถานการณ์ โรคติดต่อโควิด-19 ของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 หรือศบค นะครับ ที่มีนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินเป็นโฆษกนั้น ปรากฏว่าในวันนี้ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ นายแพทย์ทวีศิลป์ได้แถลงและตอบคำถามผู้สื่อข่าว สื่อมวลชน โดยมีเนื้อหาไปในทางที่ไม่เห็นค่าคุณค่าของชีวิต และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชน ต่อกรณีการฆ่าตัวตาย ของประชาชนที่เกิดขึ้นเพราะได้รับผลกระทบ จากมาตรการของรัฐและไม่รับการเยียวยา เนื้อหาที่นายแพทย์ทวีศิลป์กล่าวนั้นได้ระบุว่าการฆ่าตัวตายของประชาชน ไม่ได้สูงไปกว่าครั้งวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี 2540 ซึ่งไม่ได้ เป็นจำนวนที่มากเกินความคาดหมาย สะท้อนความอับจน ความเข้าใจในปัญหาและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องเผชิญอยู่ณขณะนี้ เพราะรัฐบาลไม่มีการมาตรการช่วยเหลือ เยียวยาอย่างที่เหมาะสมและทันท่วงที นอกจากนี้ นอกเหนือจากนี้ไปแล้ว จากนี้แล้วนะครับ ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ ศบค ของนายแพทย์ทวีศิลป์ก็เป็นไปในทางที่จะคอยตำหนิติเตียนประชาชน ทำตัวเป็นคนดีที่คอยจะสั่งสอนเรากับประชาชนเป็นคนผิดบาป จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งในเรื่องของการพูดถึงคนที่รับเงินเยียวยา 5,000 บาท นั้นเพียงพอเพราะ มีผักสวนครัวกินได้หรือแม้แต่ทำเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับ สถานการณ์โควิด-19 ที่นำ การ์ตูน ของตนเองมาแถลง เหมือนกับการโปรโมททั้งที่ไม่เกี่ยวข้อง กับสถานการณ์โดยสิ้นเชิง DRG ก็เนี่ยครับ Democracy Restoration เนี่ยนะครับตัวย่อของเขา บอกว่า DRG มีความเห็นว่าท่ามกลางสถานการณ์นี้ศบค.สามารถยุติการแถลงสถานการณ์รายวันลงเพื่อประหยัดงบประมาณและปรับมาใช้การเผยแพร่เอกสาร สรุปสถานการณ์ประจำวันและเนื้อหาที่ต้องประกาศก็เพียงพอ รวมถึงควรปลด นายแพทย์ทวีศิลป์ออกจากตำแหน่งโฆษกศบค.และให้ผู้ที่มีความรู้และความสามารถเคารพศักดิ์ศรีและเห็นคุณค่า ของชีวิตประชาชน และคอยเข้าใจ สิ่งที่ประชาชนกำลังเผชิญ มาทำหน้าที่แทน นะครับนี่ฮะ ก็มีคนแชร์ไปถึง 4,300 ครั้งนะครับ แล้วก็มีความเห็นถึง 5,700 คนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ เอาความคิดเห็น ที่เกี่ยวข้องที่สุดแล้วกันนะครับมาดูสักนิดหนึ่ง ก็มีคนทั้งเข้ามาทั้ง นี่ฮะเป็นโรคอิจฉาเหรอเห็นคนทำดีดิดดิ้น พวกฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดเรียกร้องไร้ราคามาตรฐานรับไม่ได้นะครับ ความคิดเห็นเพิ่มเติม ช้านิดหนึ่ง นี่ครับออกมาพร่านอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้คุณหมอทวีศิลป์นะครับ ถ้าฟังผมแถลงข่าว ไม่รู้สึกก็ปวดร้อนอะไรแสดงว่าท่านปกติดี เป็นกำลังใจให้คุณหมอครับ คนโพสต์กาดอย่าตกคนโพสต์กาดอย่าตก ส่งกำลังใจให้คุณหมอทวีศิลป์เซฟทวีศิลป์ คนทำงานนะ พวกไม่ทำงานก็ส่งนายออกมาเห่าหอน ร่วมมือกันนะครับนี่กองเชียร์คุณหมอเยอะเหมือนกันนะ คุณหมอไร่ยาวไปเลยกดเป็นคนไทยเจ้าของประเทศกำลังจะอดตาย ไม่อายแรงงานพม่ารามันเขาก้มหน้าก้มตาทำงานไม่เคยปีปากบ่น มีเหลือเก็บเขาไม่เคยได้รับแจกทอง คนไทยยุคโควิดหันกลับไปมองบ้างมีคนตอบกลับนะ ตรงนี้น่าจะสนุกดีนะครับ มีคนตอบกลับคนมาเม้นเยอะนะ พวกที่บ่นๆทั้งหลายเห็นจะมียางอายกันบ้างไหม เห็นแรงงานต่างด้าวเก็บเงินซื้ออาหารแจกคนไทยนะครับ คุณพูด คงตรงไปครับ ขนาดคนมีงานได้รับความช่วยเหลือก็ยังด่าแถมคนนี้ก็ไม่ช่วยตัวเอง คุณหมอดูถูกทุกอย่างต่างชาติกินในบ้านเมืองมีเงินส่งกลับบ้านแต่คนไทยอดครวญจะอดตาย อันนี้นะครับก็คนเข้ามากองเชียร์คุณหมอก็เยอะเหมือนกันนะ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ลองดู ความคิดเห็นทั้งหมดสิลองดูนะครับ ที่ผ่านมา10 ปีกลุ่มข้างประชาธิปไตย ยังหากินกระสบไม่เจอ คือเห็นเพิ่มเติมโอ้กองเชียร์เข้ามาเยอะเหมือนกันนะ กองเชียร์คุณหมอเยอะนะครับ เรียกว่าพูดถึงเยอะเลยคนโพสต์อากาศอย่าตกเดี๋ยวเละคาบ้าน นี่ฮะส่งกำลังใจให้คุณหมอทวีศิลป์โอ้มีคนมากดไลค์เยอะนะ เสี่ยมเก่งนะ ผมรับประกันได้ เป็นกำลังให้ชุนขออย่าไปฟังเสียงหมาเห่า โอ้โหนี่แสดงว่ากองเชียร์คุณหมอเยอะนะ กองเชียร์คุณหมอเยอะมากครับให้กำลังใจคุณหมอทวีศิลป์ครับคุณหมอทำดีแล้ว คุณหมอผู้ดีอธิบายชัดเจนพวกที่โจมตี รัฐไม่ควรยกเรื่องฆ่าตัวตายเป็นข้ออ้างสมัยยิ่งลักษณ์โกงจำนำข้าวชาวนาฆ่าตัวตายเผาตัวเองเพราะเป็นนักการเมือง โกงจำนำ โอ้โหนี่คนเชียร์คุณหมอเยอะนะครับ นี่เท่าที่ดู คุณหมอสู้นี่เท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับ คนเชียร์คุณหมอเยอะนะครับเนี่ย นี่ยังไม่เห็นแบบ ที่แปลกๆเลยนะครับ นี่มีอันหนึ่ง มีอันหนึ่งครับบอกแปลกนะ คนหมอเคยเป็นคนจนมาก่อนครอบครัวยากจนเลี้ยงแบบลำบากแต่กลับไม่เห็นใจคนจนด้วยกัน แบบนี้เขาเรียกวัวอะไร น่ามีนี่เพิ่งเห็นความเห็นเดียว อันนี้ก็อีกแปลกคือคุณหมอเป็นจิตแพทย์ คือบุคลากรลงพื้นที่ควรตรวจสอบการฆ่าตัวตายวิเคราะห์ประเมินไม่เกี่ยวกับกำพืชคุณ รู้ไหมว่าจิตแพทย์ทำหน้าที่อะไร หมอ ทวีศิลป์อธิบายได้ดีที่สุด โอ้จริงๆถ้าพูดถึงตรงนี้คนมาเชียร์คุณหมอเยอะนะ เชียร์เยอะนะครับ โอเค อันนี้ก็กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยขอให้ปลด แต่ว่าก็มีกองเชียร์ของคุณหมอเข้ามาอ่ะ ทีนี้ผมขอพาไปดูในส่วนของ เขาเรียกอะไรเพจเชียร์ลุง กลุ่มเชียร์ลุงก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ต้องกองเชียร์อยู่แล้วอ่ะ ขอให้ปลด กับขอให้อยู่ต่อ ขอให้ ฝั่งเชียร์นะครับฝั่งเชียร์ นี่ฮะเชียร์ลุง สนับสนุนหมอทวีศิลป์ครับ นี่เชียร์ลุงนะครับ นี่ครับสนับสนุนหมอทวีศิลป์เป็นโฆษกต่อ save หมอทวีศิลป์ กลุ่มเชียร์ลุงนะครับ14ชั่วโมงที่แล้ว บอกสนับสนุนหมอทวีศิลป์เป็นโฆษกต่อ ตอนนี้โลกโซเชียลบางกลุ่มพยายามสร้างสถานการณ์ล่ารายชื่อปลดหมอทวีศิลป์ ออกจากตำแหน่งศบคซึ่งหมอทวีศิลป์เป็นบุคคลคุณภาพวิธีการพูดง่ายเข้าใจง่ายเราขอสนับสนุนคุณหมอทวีศิลป์เป็นโฆษกต่อ คุณหมอทวีศิลป์หรือนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินในฐานะโฆษกศบค หรือศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนาในยามวิกฤต แบบนี้ทุกๆเที่ยงคุณหมอจะแถลงข่าวการประชุมของศบค ในทุกๆวันให้ข้อมูลข่าวสารตลอดจน คำตอบทั่วทุกบ้านทุกวันนี้เพื่อให้สื่อสารครบถ้วน สมบูรณ์ให้มากที่สุด ความแม่นยำในข้อมูล บวกกับที่คุณหมอทวีศิลป์ยังช่วยผ่อนคลายบรรยากาศตึงเครียด คุณหมอทวีศิลป์เพิ่งออกมาทำงานส่วนรวมไม่ได้มีขั้วทางการเมือง ก้าวมาถึงจุดนี้เพราะมีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการในฐานะคุณหมอ เป็นโฆษกกระทรวงสาธารณสุขแต่คนบางกลุ่มมองว่าคุณหมอเป็นศัตรูทางการเมืองด้วยความเกลียดชัง และริษยาจนหน้ามืดเพียงแค่คุณหมอเข้ามาทำงานเพื่อประเทศชาติณเวลานี้ เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอทวีศิลป์ คุณหมอก็อย่าไปใส่ใจเลยครับแอดมินขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอทำหน้าที่พี่น้องประชาชนเราเป็นเพจเล็กๆไม่มีกำลังมากพอที่จะให้ทุกคนออกมาแสดงกำลังใจให้คุณหมอได้เราพร้อมที่จะแสดงออกในฐานะประชาชนที่เป็นความรักและความหวังดี ประเทศชาติโพสต์นี้ก็อยากจะชวนเพื่อนๆให้กำลังใจ save หมอทวีศิลป์โดยติดแฮชแท็ก save หมอทวีศิลป์ ให้หมอเข้ามาอ่านมี พลัง มีกำลังใจและแรงที่จะทำงานเพื่อพวกเรานะครับผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันประเทศไทยต้องชนะคุณหมอสู้ๆนี่ครับก็ คนที่เกี่ยวข้องก็เข้ามานะครับบอก จัดไปอยู่ต่อ จนหายโรคระบาด แค่พูดดีก็ผิดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คุณหมอนะครับ ขี้อิจฉา ทัวร์ลงเป็นกำลังใจให้คุณหมอครับ โอ้เพจนี้เป็นกำลังใจเลยนะครับ เพจนี้เป็นกำลังใจให้คุณหมอนะครับ ดูความคิดเห็นเพิ่มเติม สู้ๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจคุณหมอประชาชนรอหน้าทีวีไม่เห็นหน้าคุณหมอรู้สึกไม่สบายใจไม่เคลียร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณหมอนะครับ จงทำดี ไว้ชั่วชีวัน โอ้โหอ่ะ ก็มีถ้าสรุปจากตรงนี้นะครับก็มี กองเชียร์คุณหมอเยอะเหมือนกันนะครับทางที่ตามเข้าไปในเพจกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยและกลุ่มเดินเชียร์ลุงก็ไม่ต้องพูดถึงครับอย่างน้อยก็บันทึกไว้เป็น ประวัติศาสตร์บนหน้า การเมืองในช่วงโควิด-19 ครับขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ